นิทานเรื่อง คนโลภมาก มีพระรูปหนึ่ง เป็นพระธุดงค์ตามป่าเขา ท่านชอบออกปลีกวิเวกตามป่า เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มาวันหนึ่ง มีหญิงสาวไปเก็บเห็ด เธอก็เดินไปเรื่อยๆ จนเจอเห็ดมากมาย แต่เธอก็ลืมมองไปว่า เธอนั้นได้เดินเข้ามาในป่าลึกแล้ว ระหว่างทางฝนตกอย่างหนัก หญิงสาวจึงรีบวิ่งไปหลบในโพรงเล็กๆข้างป่า โพรงแห่งนี้สามารถหลบได้เพียงคนเดียว เพราะมันเล็กมาก หญิงสาวเธอมีชื่อว่าแพรดาว เธอชอบไปเก็บเห็ดตามป่าเขาเพื่อไปขาย แต่วันนี้ฝนตก แพรดาวจึงหาที่หลบ เลยได้อยู่ที่โพรงแห่งนี้ และแล้วเธอหลบอยู่ครู่หนึ่ง ก็มีพระธุดงค์มายืนตรงหน้าเธอ ท่านก็เลยบอกให้เธอไปหลบอยู่ในถ้ำก่อน เดี๋ยวจะป่วยไข้ ด้วยความหวังดีของท่าน หญิงสาวจึงรีบเข้าไปหลบ แต่กว่าฝนจะหยุดตกนั้นก็ค่ำมืดพอดี เธอก็กลับบ้านไม่ได้ จึงต้องหามุมหลับนอนค้างที่ถ้ำแห่งนี้กับพระธุดงค์รูปนี้ แต่ก็อยู่ห่างกันมาก หญิงสาวอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถ้ำ เพราะกลัวจะดูไม่เหมาะสม ส่วนพระธุดงค์ก็ปฏิบัติอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถ้ำ คนที่บ้านของแพรดาวเป็นห่วง เห็นเธอไม่กลับบ้าน จึงออกตามหา หายังไงก็ไม่พบ ก็รอจนเช้าตรู่ ระดมคนออกตามหาเธออีกครั้ง จนเวลาล่วงเลยมาถึงแปดโมงเช้า ทุกคนมาถึงหน้าถ้ำ จึงรีบเข้าไปดูด้านในถ้ำ ว่ามีหญิงสาวหรือไม่ และทุกคนก็ยังไม่เจอเธอ เพราะแพรดาวอยู่อีกด้านหนึ่งของถ้ำ พอทุกคนเข้าไป ก็เห็นแต่พระธุดงค์ พระท่านจึงบอกกับทุกคนว่า หญิงสาวอยู่ด้านในอีกฝั่ง สามีแพรดาว เกิดหัวหมอนึกขึ้นได้ อยากได้เงินจากพระธุดงค์รูปนี้ จึงเกิดความคิด กุเรื่องว่าพระรูปนี้ทำไม่ดีไม่ร้ายกับภรรยาตน พระท่านก็ไม่ได้พูดปฏิเสธแต่อย่างใด เพราะท่านรู้อยู่แล้วว่าเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้น ถึงพูดอะไรไปก็เหมือนแก้ตัว แถมยังดูไม่สำรวมอีก และพอพระก็พาชาวบ้านเข้าไปด้านในถ้ำอีกฝั่ง ก็เจอหญิงสาว สามีของแพรดาวยิ่งกำเริบหนัก กุเรื่องยิ่งขึ้น และไม่ยอมให้ภรรยาตนพูดแม้แต่น้อย แถมยังกระซิบให้แพรดาวทำตามแผนของตนเอง ให้ภรรยายอมทำไปตามน้ำ เพื่อเรียกเงินค่าเสียหายกับพระรูปนี้ ด้วยความที่พระท่านปฏิบัติดีมามาก จึงปล่อยวางให้เหตุการณ์เป็นไปอย่างธรรมชาติ ท่านไม่ถือโทษโกรธ และมีหนำซ้ำ ท่านยังสงสารอีกด้วย ด้วยความโลภของสองสามีภรรยา ท่านรับรู้เรื่องทุกเหตุการณ์ และปล่อยให้เป็นไปตามกรรม กรรมของใครของมัน ผู้ใหญ่บ้านจึงไปเกณฑ์ชาวบ้านมาเพื่อกดดันพระรูปนี้ ให้จ่ายค่าเสียหาย ตามที่สามีของนางแพรดาวเรียกร้อง พระจึงบอกกับทุกคนว่า ท่านคือพระธุดงค์ป่า มาเพื่อปฏิบัติ ท่านจะนำเงินจากไหน แล้วก็เดินเข้าถ้ำไปเลย ชาวบ้านก็ต่างแยกย้าย มีบางคนสงสัยว่าสองผัวเมียพูดจริงหรือไม่ เพราะคนกลุ่มนี้เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของพระรูปนี้มาพอสมควร ว่าท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอด คนกลุ่มนี้จึงเดินเข้าไปหาพระ ได้ไถ่ถามหาความจริงกับท่าน พระก็เลยบอกชาวบ้านกลุ่มนี้กลับไปว่า ถ้าท่านพูดไปทุกคนจะเชื่อหรือไม่ ไม่จำเป็นต้องพูดให้ใครมีความผิด เพราะกรรมจะเป็นสิ่งที่กำหนดคนคนนั้นเอง ชาวบ้านกลุ่มนี้ก็กราบลา และก็มีชาวบ้านนำอาหารมาถวายอยู่ทุกวัน ท่านฉันวันละมื้อ พอสามวันต่อมา สามีของแพรดาวยังไม่ละความพยายาม ก็พาชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งไปหาพระ เค้นเอาเงินค่าเสียหายกับท่าน พระก็เลยบอกกับชาวบ้านว่า ท่านไม่พกปัจจัย เป็นพระธุดงค์ป่าหาความสงบแต่เพียงอย่างเดียว พอชาวบ้านกลุ่มนี้ เค้นเอาอะไรไม่ได้ ก็ต้องกลับไปบ้านเช่นเดิม และเช้าวันต่อมา สามีแพรดาว เกิดมีอาการเจ็บหูมาก ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร ชาวบ้านกลุ่มนี้เป็นชุมชนอยู่ห่างไกลความเจริญ เลยไม่ได้ไปหาหมอ และต่อมาสามีแพรดาวก็มีไข้ ร้องเจ็บปวดในหู ไข้ก็ขึ้นสูง มีหมอธรรมประจำหมู่บ้านมาดูอาการ ตอนแรกก็บอกว่าโดนของ ชาวบ้านกลุ่มนี้ที่ไม่ชอบพระนั้น ก็โทษว่าท่านได้ทำของใส่สามีแพรดาว เธอจึงรีบไปต่อว่าพระที่หน้าถ้ำแห่งนั้น ว่าท่านทำของใส่สามีตนเองทำไม พระก็เลยพูดกับหญิงสาวว่า ท่านเป็นพระจะทำแบบนั้นได้อย่างไร พอแพรดาวพูดเล่าอาการให้ท่านฟัง พระธุดงค์จึงพูดกับเธอว่านี่มันเป็นอาการของแมลงป่า อาจเป็นเห็บป่าเข้าหูก็เป็นได้ ท่านจึงบอกวิธีรักษา แล้วนำยาสมุนไพรให้นางแพรดาวเอามาต้มให้สามีกิน แต่ก็ได้บอกอีกว่า มันอาจจะไม่ได้หายขาดทันที ให้หมั่นทำความสะอาดรูหู และกินยาต้มอย่างสม่ำเสมอ แพรดาวก็ทำทุกอย่างตามที่ท่านแนะนำ แต่เธอก็เห็นสามีร้องเจ็บปวดทุรนทุราย ดูทรมานมาก จึงไปหาหมอคนใหม่ หมอคนนี้เป็นคนเมือง แต่เป็นหมออาสามารักษาคนตามถิ่นทุรกันดาร จึงมีอุปกรณ์ครบ พอหมอมาถึง แพรดาวก็เล่าเหตุการณ์ที่พระรูปนั้นสันนิษฐานให้หมอฟัง หมอจึงนำไฟฉายส่องเข้าไปในรูหู เท่านั้นล่ะ มีตัวเล็กๆสีดำเกาะเต็มใบหูไปหมด และก็ได้บอกกับเธอเช่นเดียวกับพระรูปนั้น หมอก็ได้ให้ยาบรรเทาอาการ และก็แนะนำให้หมั่นทำความสะอาดใบหู ดังที่พระท่านบอก และหนึ่งอาทิตย์ต่อมา หลังจากเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส ก็เริ่มดีขึ้น พอฟื้นไข้ ก็ยังคงโลภมากอยู่ดี ชวนเมียไปหาพระ เพื่อจะไปเอาเงินค่าเสียหายให้ได้ นางแพรดาวก็บ่นว่าสามียังไม่เข็ดอีก ทรมานปางตาย ยังโชคดีได้ยาสมุนไพรพระท่านช่วยไว้ และบอกวิธีรักษา แทนที่จะสำนึก กลับฟื้นไข้มายิ่งแย่กว่าเก่า แต่พอแพรดาวพูดเล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง บอกกับสามีว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในวันที่หลงป่านั้น หากไม่ได้พระท่านช่วย เธอคงตายไปแล้ว สามีก็เริ่มอ่อนลง จากมีพฤติกรรมแข็งกร้าว แต่ก็สายเกินไป มีชาวบ้านตอนแรกตั้งใจจะมาเยี่ยมสามีของนางแพรดาว แต่บังเอิญได้ยินสองคนคุยกัน ว่าสามีเป็นคนกุเรื่องทั้งหมด โยนความผิดให้กับพระธุดงค์รูปนั้น ชาวบ้านคนดังกล่าว ก็รีบไปบอกผู้ใหญ่บ้านและคนอื่นๆ พอทุกคนรู้เรื่อง มารวมตัวกันที่บ้านของสองผัวเมีย นำข้าวของต่างๆมาขว้างปาใส่บ้านทั้งสอง แถมยังตะโกนต่อว่าด่าทอสองผัวเมีย ว่าเป็นคนหลอกลวง เป็นคนโลภมาก แม้กระทั่งพระกระทั่งเจ้า ยังทำได้ลงคอ ทั้งสองก็โดนชาวบ้านขับไล่ออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ก็ยังมีชาวบ้านบางคน เห็นผลกรรมตามทันสองผัวเมีย เลยรีบไปบอกพระ พอไปถึงถ้ำ เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้พระท่านฟัง ท่านจึงเดินไปที่บ้านของสองคนผัวเมีย ไปช่วยคุยกับชาวบ้าน สอนธรรมให้กับทุกคน ว่าต้องรู้จักการให้อภัย ลดความอาฆาตพยาบาทต่อกัน กรรมนั้นได้ส่งผลกับทั้งสองคนแล้ว สองผัวเมียก็รู้สึกผิด นึกคิดได้ เมื่อได้ฟังคำสอนของพระรูปนี้ และท่านก็ไม่ได้ถือโทษโกรธแม้แต่น้อย ท่านจึงใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ ถือเป็นการสอนธรรมะ ให้มองเห็นถึงผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตนเอง ต่อไปจะได้ไม่ทำผิดซ้ำอีก สองผัวเมียละอายใจ จึงกราบลาขอย้ายที่อยู่ไปต่างถิ่น เริ่มปฏิบัติตนใหม่ นำคำสอนของพระท่านไปนำทางชีวิต คิดให้รอบคอบก่อนลงมือทำ และแล้วทั้งสองผัวเมียก็ย้ายออกมาจากที่นั่น ไม่นานต่อมาก็ได้กลับไปที่ถ้ำนั้นอีก นำข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปถวาย และนำธูปเทียนไปขออโหสิกรรม สามีของแพรดาวจึงขอพระท่าน ให้บวชให้กับตน ตนก็ได้บวชสมใจ พอบวชฝึกปฏิบัติธรรมอยู่ได้หกเดือน และสึกออกมาก็ได้ไปอยู่กับภรรยา ใช้ชีวิตเรียบง่าย และปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆขาย และยังแจกจ่ายให้คนบ้านใกล้เรือนเคียงได้กิน และนางแพรดาวก็ได้มีลูกน้อยคล้องใจ สามีเธอก็เลี้ยงดูลูก คอยบอกสอนไม่ให้ลูกของตนนั้นทำผิดพลาดเช่นเดียวกับทั้งสอง ใช้คำสอนของพระอาจารย์ท่านมาปรับใช้ชีวิตเป็นแนวทาง พอลูกของทั้งสองโตขึ้น จึงขอพ่อและแม่ออกบวชเรียน สามีของแพรดาวก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใด แถมยังสนับสนุนนำลูกชายไปฝากไว้กับพระอาจารย์ที่ถ้ำ ให้ลูกชายได้เป็นศิษย์อีกด้วย และแพรดาวกับสามีก็หมั่นนำอาหารข้าวของต่างๆที่จำเป็น รวมถึงยารักษาโรค เทียนพรรษาขนาดใหญ่ นำไปถวายอยู่เรื่อยเสมอมา การที่เป็นคนโลภมาก อยากได้อยากมี จนทำให้ทำอะไรไปขาดสติ ไม่คิดให้ถี่ถ้วน เลยทำให้ผลกรรมตามทันสองสามีภรรยา จนต้องย้ายที่อยู่ และเจ็บป่วยปางตาย ขอให้ทุกท่านนำบทเรียนเหล่านี้ไปเป็นกำลังใจในการสร้างความดีต่อไปนะคะ ขอฝากช่อง Sanonoi Story ให้ทุกท่านเป็นกำลังใจ ให้เราได้สร้างคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ